บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นก็แปดพันป่ะ
อืม
เราก็ถูกดีแล้วเงี้ยแล้วคุยกับเจ้าของเจ้าของน่ารักเป็นนักดนตรีเก่าอะไรเงี้ย แล้วเขาก็พาคุณแม่ไปด้วยมาดูบ้านอะไรเงี้ย แต่ที่แปลกคืออะไรบ้างพอเราเราชอบไปแล้วลงมาถึงลูก ที่นี่มีนะ
เอ้า
แม่เหรอแม่พูด
แม่พูด
นอกจากป้าแล้ว
ดูได้ไหมอยู่ได้ไหมที่นี่มีนะแบบมีอะไรครับ
เออ เออ
โอเคก็คือวันนี้พี่พี่แปนนะคะก็มาอ่ามีเรื่องมาเล่าให้ฟัง
ปกติก่อนที่จะเจอเรื่องราวอ่ะ เชื่อเรื่องผีป่ะ
เมื่อเด็กๆอะค่อนข้างจะเชื่อ
อ๋อ
ครับพอทอโตมาเนี่ยพอพอเป็นคนชอบฟังเรื่องผีมาก
อ๋อ
ถึงกลัวนะแต่ชอบฟังแต่ว่าจนฟังจนแบบเข้าใจว่ามันเออจนแบบเราไม่กลัวแล้ว
โอ
เป็นเรื่องขอ้งธรรมชาติเป็นเรื่องของความเชื่อไปแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่า
แสดงว่าเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้เรื่องผีตั้งแต่เด็ก
ใช่ฟังก่อนนอนทุกคืน
แต่ก็กลัวผีไง
กลัวด้วย
สมัยนั้นแบบว่าจะมีช่องเดอะช็อคนะที่ป๋ออะไร
ใช่ฟังตั้งแต่แบบพี่ป๋องแรกๆเลยมั้ง
อืม
ช่วงสมาเรดิโอเลยช่วงนั้นเลย
โอ้
นานกว่าอีกปะ
ใช่
คลาสสิกเลยยุคคลาสสิก
ฟังตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ไม่ที่รู้สึกว่านานอ่ะเพราะอะไรปะ กูไม่รู้จัก
แม้สมัยอ่าชมรมคนหัวลุกผมทัน
ชมรมคนหัวลุกอะไรเงี้ย
ชมรมคนหัวลุกทัน
หรอ
มิติลี้ลับอะไร
อ่า
รายการทีวี
อ่าอ่าอ่า
แสดงว่าพี่แปงต้องเจอเรื่องผีก็ตั้งแต่เด็ก
ก็มีมีที่จำได้ก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งแต่ ที่แบบเจอครั้งแรกที่จำความได้ มีช่วงเด็กๆเนี่ยก็คือเหมือนพ่อแม่เนี่ยจะพาพาเนี่ยไปไปไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ ที่ภาคใต้ ก็คือ บรรยากาศบ้านก็จะเป็นแบบเหมือนอยู่ในสวนสวนมะพร้าวเลย
อืม
ในใต้อะไรเงี้ยก็เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆอะไรเงี้ย ก็คือเขาก็ให้ขึ้นไปนอนก็เป็นห้องเนี่ยจะเป็นห้องเนี่ยแบบ เก่าจัดอะ ล็อกกุญแจแบบโบราณเก่าๆอะ
อืม
เป็นโซ่เลยอะ
อืม
อ๋อ
คือเป็นห้องให้เราเปิดให้นอนอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วก็เข้าไปนอนไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นแล้วก็เด็กๆด้วยไม่ ก็คือหลังจากนั้นก็ไปกินข้าวไปเที่ยวไปปกติ พอตอนนอนขึ้นมานอนเนี่ยไอตอนขึ้นมานอนเนี่ยก็คือ หลับไปละ ตื่นมาด้วยบรรยากาศแบบเหมือนฟีลแบบ หนังผีเลยอะ
อ่า
ฝนตกหนักฟ้าร้องคะนองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ยินเสียงหน้าต่างมันตีปั้งเราก็ตื่นขึ้นมา ตกใจแล้วก็เห็นแบบเออผ้าผมก็ ไปกองอยู่ที่ปลายเท้าอะไรเงี้ยเราก็หนาวหนาวเลยอย่างเงี้ยเราก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจะหยิบ ผ้าเงี้ย
อืม
เห็นคนแก่นั่งอยู่ตรงปลายเท้าเราเงี้ย
โอ้โห
อืม
นั่งมองยองๆมองเงี้ย แล้วถือเทียนอยู่เงี้ยถือเทียนไขอย่างเงี้ย แล้วเราก็เบลอเบลอไม่ได้กลัวอะไรหรอกก็มองแบบตาปัดสภาพด้วยเออเห็นคนแก่ปะ แล้วหยิบคนนี้ครับครับแล้วก็หยิบผ้ากลับมานอนอะไรอย่างเงี้ย เราก็นึกว่าคุณยายที่อยู่ข้างล่าง
อืม
อ่า
เอออะไรเงี้ยก็แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไร แต่พอแบบสักพักก็เออขึ้นลงไปฉี่ ก็เจอคุณยายอยู่เลย คุณยายครับเมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่าเออขึ้นไปอะไรเอาบอกอ๋อยายยายไม่ได้ขึ้นไปหลายปีแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อ้าว
เอาที่เราเจอคืออะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บความสงสัยก็ไม่มีอะไรพอตอนเช้าเนี่ย คำตอบชัดเจนเลย ก็คือห้องที่ไปนอนเนี่ยเป็นห้องของบรรพบุรุษอะ
อืม
ห้องเก็บโกศเก็บรูปอะไรเงี้ยแล้วก็ที่แบบเซอร์ไพรส์คือเห็นรูปคุณยายคนนั้นอะอยู่ในรูปคนหนึ่งด้วย
อ้าว
แล้วก็อ๋อจบ
อ๋อแสดงว่าอ่ะคุณยายอยู่นี่แหละ
อาจเป็นสิ่งที่จำความได้ตอนนั้นเด็ก
อื
คือตอนแรกเนี่ยพี่ไม่รู้เลยว่ามีห้องเป็นยังไง
ม
ๆไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าแบบไม่สนใจ
ก็เขาให้ไปนอนก็อ่ะนอนนี่ก็ได้อืม
นอนนอนนอน ไม่ได้สนใจว่า รอบข้างมีอะไร แต่ตอนเช้านี่ว่าเห็นอ๋อชัดเจนเลย
หน้าเหมือนกันเลย
เป๊ะ
แล้วแล้วเล่าให้คนในบ้านฟังไหมพี่
ฟังฟังอะไรฟังบอกแม่แม่มาดูนี่มาดูดิยายคนนี้มาหาเมื่อคืนอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแม่ว่า
แม่ก็เฮ้ยอะไรเงี้ยแบบแบบเด็กๆว่าไม่ใช่มั้งอะไรเงี้ยตาฝงตาฝาดอะไรเงี้ย
เอออ่าอารมณ์ตามผู้ใหญ่นะ
เขาอาจจะไม่เชื่อเราด้วยแหละครับเรา
ผู้ใหญ่จะบอก ไม่เชื่อแล้วเด็กอะไรเงี้ย
น่าจะแบบว่าเห็นผ้าห่มหลุด
อืมเขาอาจจะเป็นคนดึงก็ได้นะ
เออว่ะ
ตอนนั้นน่ะ
แล้ว เออว่าเขาอาจจะเป็นคน
อืม
แล้วถ้าเขาเอ็นดูว่าจะดึงพี่ทำไมล่ะ
อาจจะแกล้งหยอกหลานอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋ออยากอยาก
อ๋อหยอกหลาน
หยอกลูกหลาน
ไม่ได้เจอเด็กมา
เออ
แล้วเขานั่งยอง
นาน
ไม่ต้องหยอกมันแก่นั่งยองนั่งยอง
ก็อารมณ์คนแก่ไงคนแก่ชอบนั่งแบบยองๆแบบโค้ง
แล้วก็ลุกขึ้นเดินแล้วก็ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นเขาลุกขึ้นเดินไหมเหรอพี่แปง
แล้วก็เดินเดินไปเลยเดินออกไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูก็คนน่ะ
ๆอืม
อืมใช่ปะล่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เห็นคุณยายนั่งอยู่ข้างล่างอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเรื่องต่อมาก็โตขึ้นมาหน่อย
อืม
เรียนตอนประมาณสักม.ปลาย
ครับ
ม.ปลายพี่ก็เข้าไปเรียนโรงเรียนที่เกี่ยวกับ ศิลปะการแสดงแห่งหนึ่งในกรุงเทพแล้วกันที่เก่าแก่มาก
อืม
พี่ก็เรียนเรียนดนตรีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือเรารู้อยู่แล้วโรงเรียนเนี้ยมีชื่อเสียงเรื่องพวกนี้แล้ว
อ่าเก่าแก่
อ่าก็เก่าแก่มากอะไรเงี้ยก็คือ มีก็เรียนไปสักพักมันจะมีงานโรงเรียนให้ให้เด็กๆออกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วโรงเรียนจะมีกฎกฎห้ามเลยว่าถ้ามีงานแล้วต้อง หลังพระอาทิตย์ตกเนี่ย ห้ามนักเรียนกลับบ้านต้องให้นอนที่โรงเรียนเท่านั้น
อ๋อ
เพื่อความปลอดภัยของเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแสดงกันเสร็จเรียบร้อยก็กลับมานอนวันนั้นเป็นงานแรกของพี่ด้วยไปออกงานครั้งแรก
ครับ
ก็เลยต้องนอนครั้งแรกนอนโรงเรียนครั้งแรกเลย ก็แอบกลัวๆแหละ <laughs> แต่บางทีมี
อ๋อแต่อันนี้คือโรงเรียนเขาให้นอน
ให้นอนนอนในโรงเรียนแหละมันจะมี
นอนกันเยอะเลย
นอนกันเยอะทุกคนต้องนอนหมด
อืม อืม
เราก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอกมีพี่ๆนอนอยู่แต่ส่วนมากก็จะมีกลับบ้านบ้างอะไรเงี้ยคนที่แบบพ่อแม่มารับอะไรเงี้ย
อืม
แต่เราก็นอนโรงเรียนไป ก็จะมีแก๊งแบบแก๊งตัวแสบผู้ชายก็นอนตึกหนึ่งผู้หญิงก็จะนอนตึกหนึ่งใช่ไหม ของผู้หญิงก็จะนอนเรือนนอน ผู้ชายก็จะนอนแบบ ห้องหนึ่งที่เป็นห้องแบบเรียนแบบเรียนแบบการแสดงอะไรเงี้ยยาวๆห้องยาวๆแบบ
อ่า โล่งๆหน่อย
ยาวๆโล่งๆมีกระจกอะไรเงี้ย อ่ะก็คือกลางคืนก็ไม่นอนกันหรอกเราก็แบบผู้ชายเราก็ทะเลนก็ออกไปแบบออกไปหาผู้หญิงไปแซว
อ่า
ไปแบบเกาะหน้าต่างแบบน้องนู่นน้องนี่น้องนู่นจ๋าอะไรอย่างเงี้ยก็เฮฮากันไป พอเห็นอาจารย์เห็นก็บอกไล่ไปนอนไล่ไปไปเราก็ตกใจวิ่ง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  วิ่งมันจะเป็นโรงเรียนมันจะมีมันจะมีเหมือนแบบอุโบสถอยู่กลางโรงเรียนเลย
อุโบสถ
ใช่เป็นเป็นโบสถ์เลยตรงกลางโรงเรียนเป็นโบสถ์วัดเลยก็คือวิ่งวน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  หนีครูอะตกใจอะไรเงี้ย วิ่งเร็วจนแบบว่าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอะใส่สบายเป็นนางรำเลย อยู่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วเขาเห็นเราก็ตกใจแล้ววิ่งเข้าตรงนั้นหายไปเลย
อ้าว คือผีตกใจเรา
ผีตกใจเราเราก็ตกใจเหมือนกันเราก็สะดุดกันเนี้ยยืนตกใจกันทั้งทั้งกลุ่มอะสี่ห้าคนอะไรเงี้ยอะไรวะเห็นปะวะ
เออ เออ
เออ
เราเห็นกันหมด
เห็นกันหมด เป็นหมดเพราะว่าโรงเรียนนี้เก่าแก่แล้วเรื่องพวกนี้แหละมันมีอาจจะเห็นได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอนั้นก็มีอะไรไอ้คนนี้ก็ไม่ยอมนอนพวกรุ่นพี่ก็ ไปตีนุกติปีนกำแพงไปตีนุกกัน
อืม
รุ่นพี่ก็เก๋าเกมไงมันมันรู้แล้วมันนอนบ่อยมันก็แบบ
อ่า
แล้วผมก็แบบเออไม่ไม่ไปไปครับไม่ไปก็นอนนอนอยู่กับรุ่นพี่สองคน
อืม
ห้องยาวๆนะห้องการแสดงมี มีกระจก
แต่อยู่กันสองคน
ใช่อยู่กันสองคนแล้วมีหน้าต่างแบบห้องมันจะมีหน้าต่างเยอะ
อืม
แล้วก็นอนเอาผ้าผ้าขนหนูมาปิดหน้าอย่างเงี้ย นอน ยังไม่หลับนะก็คือนอน ก็พักได้ยินแบบเหมือน หน้าต่างอะ ทุกบานอะตีอย่างเงี้ยปั๊บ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 เรียงหมดเลยเป็นแบบยี่สิบสามสิบบานอะ
อืม
เพราะห้องมันยาวใช่ไหมปิดเลยดังแบบ แต่ว่า เอาแล้วไง <laughs> คิดในใจแบบ วันแรกก็โดนซะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บอกก็ยกมือไหว้แบบแต่กับผ้าปิดหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ผมมา เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับมาทำงานมาทำการแสดงเป็นอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยก็บอก
อืม
พอพูดจบก็เหมือนแบบมีเสียงแบบ คนเดินอ่ะ เป็นเป็นเป็นเสือน้ำมันเนี่ยที่นอน
อ่า
เรียกเสียงจับ จากไกลๆอ่ะห้องไกลๆยาวๆจับ
อืม
เงี้ยจับมาเรื่อยๆ เข้ามาใกล้ๆหัวเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จับ จับแล้วก็ โอ้ย <laughs> เรา มันลุ้นอะ ใครวะรุ่นพี่ป่าวะอะไรเงี้ยกลับมาแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่เดินมาช้าๆย่องๆมาจับ จับ จับ ต้องอยู่ที่หัวเอาวะอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เอาแล้วไง ก็เลยว่าเอาวะเปิดผ้าเลยแบบลุ้นเลยรุ่นพี่รุ่นพี่
ครับ อ่า
เปิดพึบหันมาไม่มีใครสักคนเลยโล่ง
โอ้โห
แล้วหน้าต่างเนี่ย ลุกไปดูหน้าต่างเลยนะ ลองกรหมดเลย
อ่ะมันก็
อ้าว
เปิดปกติปกติแล้วเสียงไม่กินมันคืออะไร
คือมันตีไม่ได้ เออ
ตกใจมากมันปั๊บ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 อย่างเงี้ยแบบ
เออ
อันนั้นก็แบบ สยองอยู่เหมือนกันแต่ก็ยกมือไหว้แบบน่าจะเป็นครู
เออ อืม
เห็นแบบมันก็คือครั้งที่แรกครั้งแรกที่เจอก็คือเหมือนแบบคุณยายมาดูไปเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยก็เหมือนอาจจะเป็นคุณครูที่แบบ
อ่า อืม
อยู่ที่นี่มาเคยสอนเด็กนักเรียนที่อาจจะเป็นอะไรเงี้ยก็คือมาดูอะ
อืม อืม
เองเป็นใครวะอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็อาจจะเอ็นดูเหมือนเดิมเอ็นดูเหมือนเดิม
ใช่ อ่า
หน้ากากลงคอทุกอันเลย
ลงก็แบบสมัยก่อนโบราณก็จะมีกรแบบยูเนี่ยลงล็อกอ่า
อ่าจะมีที่ที่มันแบบเปิดปุ๊บก็เอากรมาปักไว้อ่า
แล้วก็ปักไว้อะเราก็ไปเดินเช็คเลยแบบเอาไม่มีไม่มีไม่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 หลุดเลย
แต่ตอนที่เราคุมโปงเราได้ยินเสียงหน้าต่าง
ปิดเงี้ยปั๊บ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 อย่างเงี้ย
อ่า
เหมือนหนังผีเลยอ๋อ
ให้แล้วคนข้างๆก็ไม่ตื่นอีกแล้วเหมือนเดิมเหมือนเราจะเจอ
อ่า
แล้วมันแล้วก็ตอนเช้ามามีถามพี่เขาไหม
เขาก็เป็นเป็นเรื่องปกติเขาเขาบอกธรรมดาครูอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องปกติไปเลยของที่นั่น
คือนอนบ่อยละ อืม
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือ ก็คือพี่จะมาเรียนประมาณตีห้าทุกวันเพราะบ้านอยู่ไกลบ้านอยู่บางกะปิต้องเรียน
อืม
สนามหลวงเงี้ยก็ไกลนะ
อ่ารู้แหละ
อ่าไม่ได้บอกไม่ได้บอกสถาบันนะ
อืม
เออแถวสนามหลวงอะไรเงี้ยก็ต้องมาแบบแต่เช้าอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปในในโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนก็จะบอกแล้วจะเป็นเป็นโบสถ์อยู่ตรงกลางเรียนแล้วก็จะตึกเรียนล้อมรอบโบสถ์นะ ได้ยินเสียงดนตรีไทยแบบทั้งวงดังๆเลยดังลั่นเลย ดังมากจะแบบอ่ะก็ถามน้องที่จะมาข้างๆบอกได้ยินเปล่าใครมาเล่นดนตรีเลยตอนนี้เขาเช้าอะไรเงี้ย มีงานอะไรเหรออะไรเงี้ย น้องหันมาบอกว่าไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ไม่ได้ยินได้ไงแบบดังแบบดังมากฟังสิฟังสิดังมากแล้วก็เดินพูดไปก็เดินไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดินไปเรื่อยวนรอบโบสถ์วนรอบโบสถ์ ไม่ได้ยินจริงเหรอนี่ดังมากแบบนี้เนี่ยกองพงกองทัดเสียงแบบระนงระนาดเต็มไปหมดเลยเนี่ยน้องบอกไม่ได้ยินเลย แล้วก็เฮ้ยฟังดีๆแล้วก็เดินเดินไปเรื่อยจนน้องได้เดินได้ยินเหรอเออว่ะเริ่มได้ยินแบบมาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ย
หมายถึงน้องก็เพิ่งได้ยินแล้ว
เออเพิ่งได้ยินเหมือนกันแต่ตอนได้ยินมานานแล้ว ได้ยินเสียงกองทัดตุ้งตั้งตุ้งตั้งเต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 ้งดังมากอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเดินวนมา เนี่ยฟังสิได้ยินอยู่ บอกเป็นไปไม่ได้ไม่มีงานเลยตอนนี้มันตีห้ามืดมืดตึ๊บเลยอะไรเงี้ยคือแบบพอเราวนมา เห็นคนคนหนึ่งอ่ะนั่งกำลังนั่งซ้อมปี่อยู่บนโบสถ์คนเดียว แล้วดนตรีกลายเป็นนั้นอ่ะดนตรีที่อื่นอ่ะ backup อ่ะ fade ลง
โอ้แล้วก็เหมือนแบบว่าสปอตไลท์มาที่เขาเลย
พอเราเห็นตัวคนคนทำเสียงแล้วเนี่ย
เออ
backup อ่ะเออ backup อ่ะเหมือนครูครูอาจจะมาช่วยเล่นอะไรเงี้ยนั่นดนตรีมัน
อ่า
fade ลงแบบวูบจะเหลือคนเป่าปี่คนเดียว
โอ้โห
ก็คือดนตรีทั้งหลายที่แบบว่าเป็นดังๆที่เราได้ยินตอนแรกอ่ะคือคือเหมือน
เออ โห
มันมันแบบ fade มันบุกรุ่ม fade ลงแบบชัดๆเลยอ่ะ
ไอ้คนที่เป่าปี่อ่ะหมายถึงสุดเขาเป็นคนหรือว่า
คนเป็นนักเรียนธรรมดานักเรียนที่แบบเรียนดนตรีก็มาซ้อมดนตรีปกติตอนเช้าอะไรเงี้ย
เป็นคนเลย อ๋อ แต่ไอ้ดนตรีที่มันมาจากข้าง
นี่มันจากไหน
อันนี้ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้
ไม่รู้จากไหนไม่รู้
แล้วแล้วได้คุยกับคนที่เขาเป่าปี่
ไม่คุย
อ๋อ
เขาน่าจะเล่นเพลงแล้วแบบเหมือนแบบ ตอนแรกก็คิดแบบมันมีครูมาช่วยเล่นด้วยด้วยมั้งอะไรเงี้ย
อ่า
ไปปะ
แล้วพี่คนนั้นเขาก็มาเป่าตั้งแต่ตีห้าอย่างเงี้ยเหรอพี่
ก็ทุกคนนักดนตรีที่ที่เรียนที่นั่นนะส่วนมากจะมาซ้อมตอนเช้าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของนักเรียนที่นั่นอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่างผมนี่ก็ไปซ้อมซ้อมซ้อมอะไรเงี้ยซ้อมดนตรีตอนเช้าๆเหมือนกัน
แบบบ้านไกลมาถึงไม่มีอะไรทำก็อ่ะสักหน่อยอ่า
อ่าซ้อมมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ที่คนอื่นเจอเคยมีเรื่องเล่าอะไรเคยได้ยินมามีเล่า
เคยเคยเคยได้ยินเรื่องของพิธีการไหว้ครูของโรงเรียนนี้ไหมล่ะ
ไม่เคย
ก็คือแบบ ทุกเด็กเด็กเข้าใหม่เนี่ยก็ต้องไปเข้าพิธีไหว้ครูเคยได้ยินกระโดดพิธีไหว้ครูของพวกเด็กเรียนเรียนการแสดงอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คือคือโรงละครแห่งชาติเนี่ยจากเด็กมหนึ่งเนี่ยเราต้องมาเรียนใหม่ต้องเข้าไปแบบอยู่ในหอประชุมแล้วก็ทำพิธีไหว้ครูกัน แล้วทุกปีจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คือคือมีเหมือนแบบ วิญญาณเข้าสิงเด็ก
อ่า
อ๋อเหรอ
เป็นหมู่คณะไม่ใช่คนเดียวนะ
ฮะ
เข้ากันหลายๆคนเลย
เหมือนแบบพิธีสวดพันยักษ์งั้นเลยที่แบบ feel งั้นเลยอะ
อ่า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 
อืม
ก็คือแบบพิธีแบบศักดิ์สิทธิ์มากแบบโบราณโบราณเลยคือเชิญเทวดาเชิญครูบาอาจารย์เขาบอกว่ามันที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเชิญเชิญทุกสิ่งทุกอย่างก็คือชวนกระทั่งสัมภเวสีมาด้วยมาแจมด้วยอะไรเงี้ย
อืม
บางทีเด็กจิตอ่อนๆเจอบทสวดด้วยแบบ
อ่า
อะไรเงี้ยแบบแปลกๆที่แบบ เด็กก็จะของขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกคนเป็นเรื่องปกติแต่เราไปคนเจอครั้งแรกแบบอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออเออ
มันจะมีหน่วยหน่วยหนึ่งที่แบบว่าคอยแบบอุ้มเด็กอะ
อ่า
เข้าไปเอาออก
อ๋อ
เอาไปเอาเข้าไปในโบสถ์ที่โบสถ์โบสถ์ในโรงเรียนอะ
อ่า
เข้าไปเอามันจะมีพระคอยสวดเอาออกให้เลย เอาผีออกให้เลย
อ๋อหมายถึง
เพราะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
ไม่มึงใครมึงใคร
เออ
แล้วจะมีแบบเอามาแสดงอภินิหารกันหน้าลานข้างหน้าหอประชุมอะ ลำมั่งมาแบบ ออกอาการแบบ
อ๋อมันเหมือนการครอบครูป่ะพี่
อะไรอย่างเงี้ย ครอบไหว้ไหว้ครูครอบครูอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ทำทุกปีสำหรับเด็กเข้าใหม่
ทุกปีทุกปีเข้าใหม่
อืม
เป็นเรื่องที่แบบว่าเจอแบบเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตแล้วกันเรื่องเนี้ย
เอา
เจอแบบจังๆอะไรเงี้ยและ story ยาวมากอะไรเงี้ย ก็คือมีช่วงหนึ่งอ่ะพี่ไปเช่าบ้านอยู่กับ รุ่นน้องในวงอะแหละ แห่งแถวแถวลาดพร้าวนะลาดพร้าวอะไรเงี้ย
อืม
เป็นราคาถูกเนี่ยประมาณบ้านบ้านเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น และในในบ้านเนี่ยมีแบบเหมือนเป็นห้องบันทึกเสียงด้วยเขาเป็นเจ้าของเก่าเป็นแบบเหมือนเหมือนนักดนตรีอะไรเงี้ย
อ๋อ เออ
เราก็แจ๋วเลยแล้วนักดนตรีเราจะเปิดได้ใช้ห้องบันทึกเสียงอะไรเงี้ย
เออ
ราคา บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นก็แปดพันบาท
อืม
ถือว่าถูก เราก็ถูกดีแล้วเงี้ยแล้วเผื่อเจ้าของเจ้าของน่ารักเป็นนักดนตรีเก่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็พาคุณแม่ไปด้วยมาดูบ้านอะไรเงี้ย แต่ที่แปลกคืออะไรบ้างพอเราเอาชอบไปแล้วลงมาถึงรู้ ที่นี่มีนะ
เอ้า
แม่เหรอแม่พูด
แม่พูด
นอกจากป้าแล้ว
อยู่ดูได้ไหมอยู่ได้ไหมที่นี่มีนะแบบมีอะไรครับ
เออ เออ
นั่นแหละอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ไม่เป็นไรครับผมผมเดี๋ยวผม เอ่อเซ่นไหว้ผมดูแลอะไรเงี้ย
อืม
ก็เขาผมเขาเลี้ยงเขาดีเขาอาจจะให้ผมเจริญรุ่งเรืองก็ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้กลัวอะไร
อืม
ตอนนั้นก็จบไปก็คือเข้าไปอยู่บ้านปกติ ก็มีวันหนึ่งอ่ะ นัดเพื่อนมาทำเพลงที่บ้าน ตอนนั้นว่าฝนตกไฟดับอีกแล้วไฟดับไฟดับเลยบ้านไฟดับฝนตกฟ้าร้องไอ้นี่ก็มาถึงเพื่อนมาถึงเปิดประตูเข้ามา เฮ้ย แหมชวนหญิงมาด้วยเหรอวะอะไรเงี้ยมีหญิงได้ไงว่าว่าเอ้ยนัดหญิงมาเหรออะไรแซวอะไรเงี้ย
โอ้โห อ่า
บอกหญิงบ้าดูดิมีใครอยู่เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อกี้กูเห็นผู้หญิงแม่งวิ่งขึ้นกระไดมา
โอ้โห
แบบแหมพาหญิงมาเราแซวอะไรเงี้ยมันไฟดับได้ไงมองเขาเห็นผู้หญิงก็ปั๊บปั๊บขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า
อ่าไม่มีอะไรหนึ่งเรื่อง อ่าไม่มีก็จะสักพักก็อ่าผ่านมาสักพักหนึ่งก็แบบเหมือนพี่ก็มีปาร์ตี้อยู่ในห้องหนึ่งใช่ไหมนั่งกินอะไรกันอยู่ แล้วก็มีแฟนเพื่อนเนี่ยเข้าไปนั่งเล่นเกมในห้องนอนพี่
เออ
สักพัก ไอ้น้องคนนี้ก็หน้าตาตื่นเลยเข้ามาบอก เอ้าเล่นเสร็จแล้วเหรอเพิ่งจะเข้าไปบอกหนูเล่นไม่ได้วะพี่ บอกทำไมอ่ะเหมือนมีคนแบบมันมาแบบอยู่ข้างหลังอยู่ตลอดเวลาเอาหน้ามาอย่างเงี้ยมาดูว่าเล่น
โอ้โหมาอยู่ข้าง
อยู่ข้างๆอ่ะดูว่า ทำอะไรอยู่อ่ะมันก็เลยแบบไม่ไหวก็เลยออกมานั่งด้วยอะไรเงี้ย พอเชียร์เราก็เริ่มแบบ เออรู้ว่ามันมีไง
ๆอืม
เล่นน้องกูแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ไม่ค่อยเจอตอนนั้นแบบแรกๆก็ไม่ค่อยเจอเจอจากคนอื่น
เออ เออ
แต่ประจำที่มาเจอตัวเองก็ประมาณว่าแบบ เหมือน ฝนตกแล้วน้ำรั่วในบ้านอะไรเงี้ย
อืม
น้ำรั่วในบ้านก็แบบจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเราก็บอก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 วิญญาณอ่ะ เดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมซ่อมให้แล้วกันอะไรเงี้ยบอกบอกผีที่นี่อะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่ซ่อมไงเราก็ลืมปล่อยเถอะ
อืม
สักพักก็เหมือนแบบเขาจะทำทำสักอย่างให้เรารู้อะให้ทำนาทีก็คือเปิดฝ้าเอง ทั้งที่เราไม่ฝ้าข้างบนอะเปิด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 เรากลับมาเอ้าทำไมฝ้าเปิด
เปิดว่า
ก็ถามน้องว่าทำไม ทำไมจะซ่อมอะไรอะไรเงี้ยบอกเปล่านี่ไม่มีใครรู้เลยมันแต่มันเปิดแบบเปิดเยอะมาก
ดูจะเป็นฝ้าสี่เหลี่ยมที่แบบมันดันมือได้อ่า
เอออยู่ข้างบนน่ะ เออเปิดแบบเปิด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 อะไรเงี้ย
โอ้โห
เขาเหมือนอ๋อเดี๋ยวสงสัยว่าบอกให้ซ่อมมั้งแล้วก็เผลอมาอีกแหละ จนวันหนึ่งมันคือเกิดขึ้นอะไรป่ะ เคยเห็นแบบน้ำตกลงมาบนเตียงแบบ ที่เดียวป่ะ
อ่า
ตูมลงมาอย่างเงี้ยแล้วแบบยืนมองเงี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหขนาดนี้เลยเล่นกันขนาดนี้เลยวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาไปแปลกๆไปก็ไม่เป็นไร ก็ซ่อมไปก็ซ่อมตามที่บอกไปสักพักก็มีวันหนึ่งก็ ตอนนั้นหน้าหนาว ก็นั่งเล่นเล่นคอมอยู่คนเดียว เฮ้ยเปิดหน้าต่างเว้ยจะได้แบบไม่ต้องเปิดแอร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็นั่งไปสักพักได้ยินเสียงมันเสียงแบบ เบาๆอ่ะ
อืม
แล้วก็มองมันสักหน้าต่าง ใครแม่งอะไรวะดูหนังเลยเปิดหนังเลย แล้วก็มันก็ดังเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ เฮ้ยใช่ป่าวะ ไม่ใช่เหรอบอก ถ้ายิ่งบอกไม่ใช่ยิ่งไม่เชื่อมันก็มันก็ดังขึ้นเรื่อยๆแต่บอก นั่นที่แน่จริงก็พูดข้างๆหูสิวะอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าใช่เปล่า
เออ ท้าทาย
พูดออกมาเลย
พูดแบบคิดในใจไปหรือพูดไม่รู้คิดในใจว่า จะได้รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่ก็พูดมามันข้างๆหูสิพอพูดจบก็วู้เงี้ย
อุ้ย อุ้ย
ก็เชื่อเชื่อแล้วครับ
โอ้ยขนลุกเลย
ก็เลยเอาเดี๋ยวจะปิดประตูอะไรเงี้ย แล้วก็เชื่อแล้วครับเชื่อแล้วครับอะไรเงี้ย
โอ
ก็ตกใจ้แต่ว่าแต่ที่ที่แบบหนักสุดก็คือหลังนั้นนะที่เริ่มสื่อสารเขาแล้วไงเริ่มพูดกับเขาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวผมซ่อมให้นะอะไรเงี้ย
เออเออเออ
หลังนั้นมันเริ่มแบบเริ่มเขาเขาแบบเข้ามาหาเรื่อยๆละไอ้ครั้งที่เจอแบบหนักสุดที่แบบ ก็คือแบบวันนั้นเป็นวันวันวันพระวันวันมาฆบูชาพระใหญ่ด้วยก็กลับมาจาก ข้างนอกก็มานอนนอนบนเตียงเงี้ยแล้วก็แบบข้างๆก็นอนกับแฟนอ่ะแล้วก็นอน สักพักตื่นมากลางดึกเว้ย ขยับตัวไม่ได้
อืม
นั่นไงแล้วคิดในใจโดนอ้ำก็คิดขำขำขยับตัวไม่ได้เลยนอนเงี้ยนอนหงายเงี้ยกรอกได้แค่ตาเงี้ย นะคือโดนอำมันคือโดนผีอำเลย
อ่า
แต่ก็กรอกตาทางซ้ายเว้ย ก็เห็นแฟนนอนหันหันทางหลังอย่างเงี้ยนอนตะแคงหันหลังอยู่
เออ
เรากรอกไปทางขวาเว้ยไม่เห็นผู้หญิงนอนตะแคงมองหน้าเราอย่างเงี้ยข้างๆเงี้ย
โอ้โห
นอนตะแคงข้างโค้งใกล้ๆกับติดหน้าเลยนะแต่ข้างเป็นเตียงนะเป็นเตียงก็คือแบบเหมือนเหมือนลอยเขาลอยแบบนอนตะแคงใช่ไหมแบบเฮ้ย
เออ เออ
มาอย่างนี้เลยเหรอคิดในใจแบบ กลัวว่ะอะไรเงี้ยก็เริ่มสวดมนต์
อืม
กับตัวแข็งเงี้ยเลยนะทำอะไรไม่ได้ แล้วเขาก็เหมือนแบบมาหายใจอยู่ข้างๆหูตลอดเวลา
โอ้โห
สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์สักพักเขาก็กลับเหมือนพูดออกมาเลยว่า แค่อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
โอ้
แล้วก็แบบสวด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 ยิ่งสวดหนักแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยสวดโอ้ยแบบ ทุกว่าวิธีการหลุดจาก ผีอำที่ดีที่สุดคือ
ดา
ไม่ คิดถึงพ่อแม่คิดถึงปู่ย่าตายาย
อ๋อ อ่า อ่า
หลุดทุกครั้ง
อ๋อ
ก็คือสวดมนต์อ่ะไม่ออกไม่ไม่หยุดไม่ขยับไม่ได้ก็เดี๋ยวแม่พ่อแม่ช่วยด้วยครับอะไรเงี้ย
เออ อืม
หลุดเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ไม่มีอะไรก็คือภาพข้างๆคือแบบเหมือนแบบเหมือนเดิมก็คือแฟนนอนหันข้างๆมันไม่ใช่ฝันนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
เพราะแฟนพี่อยู่ท่าเดิม
ถ้าเดิมก็คือภาพเดิมก็ตาไม่ได้ไม่ได้หลับไม่อะไร
ใช่
แค่อยากให้อยู่ด้วยกันนานๆเฉยๆทั้งหมดเขาพูดช้าๆ
อ๋อ
รูปรูปร่างเขาเป็นผู้หญิงแก่เป็นผู้หญิงกันแล้วสักหน่อย
เหมือนแบบ สาวๆเลย
สาวๆเลยอ๋อ
แล้วผมยาวๆแบบเห็นเมียเนี่ยแล้วแบบ
เห็นหน้าช็อตนั้น
ก็ไม่ไม่กล้ามองตรงๆหรอกมันอยู่ใกล้อะมันใกล้มากอะ
เออ
แต่ยังสาวอยู่
สาวแน่นอนแต่เขาก็บอกแล้วว่าที่คนอื่นก็เจอก็คือเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยที่เสียงอู้ก็เสียงผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม
เรารู้อยู่แล้วเขาอยู่เขามีอยู่อะไรเงี้ยแต่เขาไม่เคยมามาให้เจอมาเจอวันเนี้ยแหละ
อืม
คือเนี้ยเป็นเรื่องที่ที่เจอแบบน่ากลัวที่สุดในชีวิตเลย
โอ้ โอ้นี่ ไอ้หูไอ้หูเนี่ยหืมขนลุก
มันใกล้มากมันใกล้มันใกล้
ขนลุกมากหู
แล้วเหมือนกับเราท้าทายเขาด้วยไงว่ามาดิข้างผัว
เออแบบมันเราแบบสงสัยว่าเป็นผีเปล่าวะอะไรเงี้ยไอ้มันน่ะ
อ่า
หรือว่าเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเราเลยพูดไปอะเนาะ
เออ บอกได้บอกถ้าเป็นก็มาก็มาทำให้ดังๆข้างหูเลยสิอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็วู้เลยอะไรเงี้ย
Bangkok Horror.